สวัสดีครับ พบกับพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับ EP นี้นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรกับ ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0966614848 ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปและเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับ มาเรามาเริ่มองค์ที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระร่วงนั่งนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 2 เลยนะครับ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่ให้ดูเนื้อชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 3 นะครับ นี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้องค์ที่ 3 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 4 นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จกล่องไม้ขีดนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวังหน้านะครับ นี่เป็นสมเด็จวังหน้านะครับ เนื้อผงนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์กล่องไม้ขีดเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 4 นะครับ แปลกๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 5 นะครับ จะเป็นพระร่วงเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 5 นะครับ เป็นพระร่วงเนื้อชินเงินนะครับ พระร่วงรางปืนนะครับ นี่นะครับ เนื้อชินเงินนะครับ กรุสุโขทัยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 5 นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ นี่เลยองค์ที่ 6 นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ นี่นะครับ ไม่ทราบว่ากรุไหนนะครับไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 6 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 7 นะครับ จะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับ เนื้อสำริดนะครับ นี่ใครรู้ที่จัดไปเลยนะครับ คล้ายๆพระชัยวัฒน์ราชการนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 7 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 8 นะครับ นี่เลยเอาพระกุนาดูนนะครับ นี่นะครับ พระกุนาดูนนะครับ องค์นี้องค์ที่ 8 นะครับ กรุนาดูนองค์ใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่9นะครับ นี่ดีกว่า เหรียญนะครับนี่นะครับ เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับนี่นะครับ นี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่10นะครับจะเป็นขุนแผนนะครับนี่ขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับเนื้อพิมพ์คมชัดลึกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่10นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ <coughs> นี่ดีกว่าปิดตานะครับเนื้อสำริดนะครับนี่ เอ๊ะใช่ปะวะ เมฆพัดหรือสำริดวะเนี่ย น่าจะเป็นสำริดนะครับไม่น่าจะเป็นเมฆพัดนะครับเพราะมีน้ำหนักนะครับเพราะเนื้อเมฆพัดมันน่าจะเบานะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่11นะครับเนี่ยมันเนื้อเมฆพัดองค์นี้องค์ที่12นะครับ นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปี05เนื้อเมฆพัดนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่12นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่13นะครับเป็นพระกุสายเหนือนะครับนี่นะครับ เลี่ยมเดิมๆนะครับคลาสสิกดีนะครับองค์นี้องค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับสุดจัดเก่าจริงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่14นะครับ หน้าพระมาใหม่เลยนะครับเนี่ยองค์นี้องค์ที่15นะครับได้มาแต่ได้ไม่เยอะนะครับนี่นะครับเป็นพระกิ่งเพชรกับนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับนี่ ชอบองค์ไหนขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับโทรมาปิดได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่16นะครับนี่นะครับเป็นพระ หินกรุฮอดนะครับนี่นะครับสีฟ้าอ่อนนะครับสวยงามมากนะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับนี่นะครับพระกุฮอดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่17นะครับจะเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับนี่นะครับ เป็นพิมพ์รัศมีนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่17นะครับ องค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่18นะครับจะเป็นนางพญานะครับ พิมพ์อกนูนเล็กนะครับนี่นะครับนางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับองค์นี้องค์ที่18นะครับ นี่นะครับ โหดู แร่ลอยเลยนะครับชัดเจนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่19นะครับ <coughs> นี่ละกันหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่19นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับนี่นะครับ คลาสสิกดีนะครับนี่ลงรักปิดทองด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่19นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่20นะครับนี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับทองผสมนะครับองค์นี้องค์ที่20นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่21นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับเนื้อโลหะผสมเปียกทองคำแท้นะครับ นี่นะครับเนื้อเปียกทองคำแท้นะครับองค์นี้องค์ที่22นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่23นะครับนี่นะครับเป็นพระบุหนังนะครับเนื้อ ชินเงินนะครับนี่คลาสสิกดีนะครับ เลี่ยมเขาคล้องจนเงาหมดเลยนะครับตรงนี้ คล้องจนเลี่ยมเลย องค์นี้องค์ที่23นะครับน่าจะเป็นเลี่ยมสังกะสีนะครับน่าจะเป็นเลี่ยมสังกะสีเงาเลยนะครับเนี่ย องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่24นะครับเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับพิมพ์เสาห้าหน้าใหญ่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่24นะครับดูนะครับเนื้อเก่าจัดเลยนะครับมีโค้ดนะครับนี่โค้ดชัดเจนนะครับองค์นี้องค์ที่24นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่25นะครับนี่อันนี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่25นะครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่26นะครับนี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านกรรมการนะครับพิมพ์กล่องไม้ขีดนะครับ องค์นี้องค์ที่26นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่27นะครับนี่เลยเป็นนางพญานะครับพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่27นะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับดูแลผลธรรมชาติชัดเจนนะครับกุวัดนางพญานะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่24นะครับองค์นี้องค์ที่27นะครับองค์ที่27องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่28นะครับ นี่ดีกว่ารูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนรุ่นแรกนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับนี่รูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับรุ่นแรกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่29นะครับ นี่นะครับ พระปิดตานะครับหลวงปู่ยิ้มพิมพ์ใหญ่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่29นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่30นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเบตงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่30นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเบตงนะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับนี่เลยเป็นไอ้งั่งตาแดงนะครับนี่เนื้อโลหะผสมนะครับเก่าจัดเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับไอ้งั่งตาแดงนะครับ ดีเขาว่าดี <laughs> สำหรับค้าขายหรือเรื่องผู้หญิงนะ องค์นี้องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับลายธงชาติไทยเนื้อทองแดงนะครับลงยาสามสีนะครับลงยาธงชาติไทยนะครับ องค์นี้องค์ที่32นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับรุ่นแรกนะครับ2470นะครับ องค์นี้องค์ที่33นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่34นะครับนี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับหน้าแปะยิ้มนะครับสวยๆนะครับนี่มีแร่เหล็กน้ำพีตรงไหล่ด้วย นี่นะครับนี่นะครับแร่เหล็กน้ำพีนะครับ องค์นี้องค์ที่34นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่35นะครับ นี่นะครับเป็นพระผงหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้องค์ที่35นะครับเป็นพระผงหลวงปู่ทิมนะครับนี่หลังมีพลอยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่36นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญ25ศตวรรษเนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับเนื้อตะกั่วนะครับองค์นี้องค์ที่36นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่37นะครับจะเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อกวยเนื้อทองเหลืองรุ่นแรกนะครับนี่นะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่37นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่38นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมกพัดนะครับนี่ ปิดตาสองหน้านะครับเนื้อเมกพัดนะครับนี่ลงชาติลงรักแดงปิดทองหรือว่าชาติแดงนะครับ นี่นะครับ เก่าเลยนะครับนี่นะครับเก่าจริงๆนะครับองค์นี้องค์ที่38นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่39นะครับจะเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินปี15เนื้อปากก้านะครับนี่รูปหล่อปั๊มปี15นะครับหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่39นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับนี่นะครับจะเป็น หลวงพ่อเนียมนะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับนี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมนะครับองค์นี้องค์ที่40นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่41นะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเนื้อทองแดงรุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่42นะครับเป็นพระผงยา จินดามณีหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์ปางสมาธินะครับ เนื้อผงยาหลวงปู่บุญนะครับองค์นี้องค์ที่42นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับเนื้อตะกั่วนะครับนี่นะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่43นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับ นี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับเนื้อเก่าจัดเลยนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่44นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่45นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับปี05นะครับเนื้อเปียกทองคำแท้นะครับนี่เนื้อเปียกทองคำแท้นะครับ องค์นี้องค์ที่45นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่46นะครับนี่เลยเป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะครับเป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะครับลงรักปิดทองนะครับ พระกิ่งเนื้อเมฆพัดวัดสุทัศน์นะครับองค์นี้องค์ที่46นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับนี่เลยหลวงพ่อเดิมปั๊มไม่ตัดปีกนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับรุ่นแรกนะครับปั๊มรุ่นแรกไม่ตัดปีกนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองหลวงนะครับวัด หนองโพนะครับไม่ตัดปีกนะครับคลาสสิกดีนะครับองค์นี้องค์ที่47นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับเป็นพระกุขุนแผนพายเดี่ยวนะครับดูเนื้อนะครับเนื้อจัดมากนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่48นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่49นะครับ พระชัยวัฒน์นี่เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่49นะครับพระชัยวัฒน์ห่มคุมนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50นะครับ องค์ที่50นะครับเอาพระกุนางท่ามะปางนะครับกรุ วัดท่ามะปางนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่50นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับ ลูกค้าใหม่นะครับ EP ไม่ได้จัดโปรโมชั่นนะครับปลายทางได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับลูกค้าใหม่ที่ยังติดต่อไม่ได้นะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับ 0966614848 นะครับ องค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีนะครับ มา องค์ต่อไปนะครับองค์ที่51นะครับเป็นพระล่วงลางปืนนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับใครจะจับคู่กับเนื้อชินเงินก็ได้เลยนะครับ พร้อมกรอบอย่างดีนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่51นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่52นะครับ นี่เลยรูปหล่อหลวงพ่อเขียนรุ่นแรกนะครับ หน้าลิงนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเขียนหน้าลิงนะครับรุ่นแรกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่52นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่53นะครับเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อเดิมนะครับนี่หูเหรียญเชื่อมนะครับเนื้อทองแดงนะครับ2482นะครับ องค์นี้องค์ที่53นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่54นะครับ <coughs> พระปิดตานะครับนี่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับเนื้อผงนะครับลงรักปิดทองนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่54นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่55นะครับ นี่นะครับเป็นพระกุหูยาเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่55นะครับพระกุหูยาเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่56นะครับ เอาพระปิดตาเช่นกันนะครับเนื้อผงนะครับกุกลักนะครับนี่นะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ องค์นี้องค์ที่56นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่57นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่ออีนะครับหูเหรียญเชื่อมเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่57นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่58นะครับเป็นพระกิ่งนะครับนี่นะครับกิ่งแต่งนะครับ วัดบวรนะครับ นี่นะครับ เนื้อดำปึ๊ดเลยนะครับคล้ายนวะเลยหรือว่านวะวะเนี่ยองค์นี้องค์ที่58นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่59นะครับ เอาเหรียญพ่อเดิมพ่อคล้ายนะครับ นี่ที่ปลุกเสก กุวัดพนมลอกนะครับองค์นี้องค์ที่59นะครับนี่นะครับ พ่อเดิมพ่อคล้ายนะครับที่กุพนมลอกกุวัดพนมลอกแตกนะครับก็เพราะเหรียญรุ่นนี้ครับที่หลวงพ่อเขาไปปลุกเสกพร้อมกันนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่60นะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับหลวงปู่เพิ่มนะครับ97ปีนะครับ นี่นะครับล็อกเก็ตนะครับองค์นี้องค์ที่60นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่61นะครับนี่นะครับ เป็นพระ คล้ายๆอุปคุตนะครับนี่นะครับเนื้อเก่าเลยนะครับ น่าจะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจัดสร้างนะครับองค์นี้องค์ที่61นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่62นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับบัวรอบนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่62นะครับหลวงปู่ทวดนะครับบัวรอบนะครับนี่นะครับก้นลายเซ็นนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่62นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่63นะครับนี่นะครับเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับดูเนื้อสักก่อนนี่ เลี่ยมของจนเก่าเลยนะครับองค์นี้องค์ที่63นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่64นะครับเป็นสมเด็จวังหน้านะครับสมเด็จกล่องไม้ขีดนะครับนี่นะครับวังหน้านะครับเป็นเนื้อผงนะครับนี่เนื้อมีมวลสารนะครับมีมวลสารสมเด็จนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่64นะครับนี่นะครับสวยคลาสสิกดีนะครับน่าสะสมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่65นะครับ เป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเลี่ยมกรอบสแตนเลสนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่65นะครับกิ่งวัดสุทัศน์นะครับสวยงามมาก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่66นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่นิยม A นะครับออกวัดห้วยเขนนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่66นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับนี่นะครับเดิมๆเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่67นะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับนี่เนื้อออกคล้ายๆสำเร็จออกแต่ไม่ใช่นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมเก่าจัดเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่67นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่68นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่66นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่67นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปี05นะครับนี่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่69นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่70นะครับเป็นพระกุสายเหนือนะครับนี่นะครับเป็นพระกุสายเหนือนะครับ องค์นี้องค์ที่70นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่71นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์เนื้อทองแดงนะครับนี่คมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่71นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่72นะครับเป็นพระกุฮอดนะครับเนื้อหินนะครับสีเหลืองอ่อนนะครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่72นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่73นะครับนี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับนี่นะครับยันยุ่งนะครับองค์นี้องค์ที่73นะครับดูเนื้อนะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่74นะครับเป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่74นะครับนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับนี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่75นะครับองค์สุดท้ายของ EP นี้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่มีแร่เหล็กน้ำพีนะครับนี่ ติดตรงแก้มนะครับองค์นี้องค์ที่75นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีนะครับท้ายคลิปนะครับมีสิงห์นะครับ นี่นะครับสิงห์นะครับ ตัวละ 1,000 บาทนะครับนี่นะครับ สิงห์พ่อเดิม2ขวัญนะครับนี่นะครับ ขนาดเท่าเหรียญ10นะครับเป็นงาแกะนะครับนี่นะครับตัวละ 1,000 บาทนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ อันนี้ตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็เป็นหลวงพ่อหอมนะครับ3ขวัญนะครับนิยมนะครับปากนกแก้วนะครับ 1,000 บาทนะครับต่อรองกันได้นะครับใครซื้อเท่าไหร่ต่อรองกันได้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับ 0966614848 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เลยนะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ